วันอังคารที่ 19 มกราคม 2564 นางสาวสุกัลยาแก้วสม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงราย จัดประชุมเจ้าหน้าที่ประจำเดือนมกราคม 2564 ครั้งที่ 1/2564 เพื่อชี้แจงแนวทางการปฏิบัติงานในปีงบประมาณพ.ศ. 2564 รอบที่ 2 พิจารณามอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบ ชี้แจงตัวชี้วัด และค่าเป้าหมายของผู้บริหารกรม รอบการประเมินครั้งที่ 1/2564 และติดตามผลการปฏิบัติงาน การใช้จ่ายเงินงบประมาณ เพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมาย และวัตถุประสงค์ตามที่กรมกำหนด พร้อมทั้งรับทราบปัญหาและอุปสรรค และการดำเนินการแก้ไขปัญหา เพื่อวางแผนการปฏิบัติงานให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพต่อไป หลังจากนั้นได้มีการประชุมคณะกรรมการบริหารกิจกรรม 5 ส และคณะกรรมการพื้นที่ เพื่อดำเนินการให้เป็นไปตามแผนงานและมาตรฐาน 5 ส ที่กำหนดค่ะ วันพฤหัสบดีที่ 21 มกราคม 2564 นางสาวสุกัลยาแก้วสม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงราย พร้อมด้วยนางสาวเมตตา จิระแสงเมืองมา นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมประชุมมอบนโยบาย การขับเคลื่อน การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ปีพ.ศ. 2564 และพิธีมอบประกาศเกียรติคุณ แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ไม่เกิดอุบัติเหตุทางถนน ในพื้นที่ช่วงเทศกาลปีใหม่ พ.ศ. 2564 และถอดบทเรียนช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมา ณ ห้องประชุมจอมกิติ ศาลากลางจังหวัดเชียงราย ชั้น 3 ค่ะ
กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน